ผู้ชมทุกท่านครับ และรวมไปถึงประชาชนคนไทยทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือที่ทุกคนเรียกกันว่า บัตรคนจนสำหรับเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2563 เดือนนี้ใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านจะได้รับเงินรวมกันทั้งหมดภายในบัตรถึง 2,675 บาท สามารถกดออกมาเป็นเงินสดก็ได้ หรือจะไว้ใช้รูดซื้อสินค้าก็ได้ ตามรายละเอียดที่ผมจะชี้แจงทั้งหมดภายในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมรายละเอียดเกี่ยวกับการรับเงินภายในเดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2563 ก่อนอื่นนะครับ ช่วยกันกดติดตามช่องกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารดีๆ และมีประโยชน์แบบนี้นะครับ และที่สำคัญสุดการเปิดทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะเปิดทำเมื่อไหร่ ถ้าผมมีรายละเอียด และที่สำคัญเป็นรายละเอียดที่แท้จริง ผมจะรีบนำข้อมูลข่าวสาร มานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกัน อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านไม่อยากพลาดกดติดตามช่อง กดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับการรับเงินเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2563 รับถึง 2,675 บาท เราไปรับชมรายละเอียดพร้อมๆกันทั้งหมด ตั้งแต่ต้นเดือนยันสิ้นเดือนนะครับ สำหรับการรับเงินวันที่ 1 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2563 รายการที่ 1 ท่านจะได้รับวงเงินเป็นค่าโดยสารรถเมล์และรถไฟฟ้าเป็นจำนวนเงิน 500 บาท ท่านสามารถไปใช้สิทธิ์ได้นะครับ ถ้าใครที่ขึ้นรถเมล์ก็นำบัตรประจำตัวประชาชน และนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านติดตัวไปด้วยนำไปใช้จ่ายผ่านรถเมล์ที่เข้าร่วมโครงการนะครับผม และรถไฟฟ้าให้ท่านนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และบัตรประจำตัวของท่านติดตัวไปด้วยนำไปใช้จ่ายผ่านรถไฟฟ้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดในส่วนของวันที่ 1 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2563 วันที่ 1 นะครับ เงินตรงส่วนนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ถ้าใช้ไม่หมด จะไม่ทบไปเดือนหน้านะครับ ท่านจะต้องใช้ให้หมดภายในเดือนที่ท่านได้รับนะครับ เดือนถัดไปก็จะได้รับเงินแบบนี้เพิ่มเติมไปทุกเดือนนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวันที่ 1 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2563 รายการรับเงินที่ 2 เป็นได้รับวงเงินค่าโดยสารรถบขส.วงเงินทั้งหมด 500 บาท และเช่นเคยนะครับ การใช้สิทธิ์ท่านจะต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อตั๋วที่สถานีรถบขส.และยื่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับพนักงาน ที่เขาขายตั๋วหรือจำหน่ายตั๋วให้ท่านนะครับ ยื่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเราให้เลย ทั้ง ค่ารถเมล์รถไฟและรถบขสนั้น เขาจะตัดเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่าน ถ้าท่านไม่ใช้สิทธิ์ เดือนหน้าจะไม่ทบนะครับ เดือนหน้าเขาจะเพิ่มหรือเติมเงินให้ท่านใหม่อีกนะครับผมสำหรับรถบขสนั้นจะได้รับวงเงินทั้งหมด 500 บาท เงินในส่วนนี้ไม่สามารถนำไปกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ย้ำเลยสามารถซื้อตั๋วรถเมล์รถไฟฟ้า และรถบขสวงเงินจะคนละส่วนกันสำหรับรถเมล์และรถไฟฟ้า 500 บาท สำหรับรถบขสก็อีก 500 บาทคนละส่วนกันนะครับ ไม่เกี่ยวกัน ต่อไปนะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายน ปีพศ 2563 เช่นเดียวกัน วงเงินส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม จำนวน 45 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนนะครับสำหรับการซื้อก๊าซหุงต้มนั้น ท่านจะต้องนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไปที่ร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มที่เข้าร่วมโครงการได้รับสิทธิ์ส่วนลด 45 บาท ต่อคนต่อ 3 เดือนนะครับผม เงินนี้จะไม่รวมกับค่ารถเมล์ค่ารถไฟฟ้า ค่ารถบขสแต่อย่างใดนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นวันที่ 1 พฤศจิกายน ปีพศ 2563 สำหรับวันที่ 1 พฤศจิกายน ปีพศ 2563 รายการที่จะสามารถนำไปรูดซื้อสินค้าได้ รายการที่ 1 นะครับ 1. รับเงินคนละ 200 บาทสำหรับผู้ที่เคยได้ลงทะเบียนไว้กับหน่วยงานรัฐไว้ว่า มีรายได้เกิน 30,000 บาท แต่ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ย้ำนะครับ ผู้ที่เคยลงทะเบียนกับรัฐไว้ว่า มีรายได้เกิน 30,000 บาท แต่ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ส่วนนี้ท่านจะได้รับทุกเดือนอยู่แล้ว คนละ 200 บาท และในส่วนที่ 2 จะได้รับเงินเพิ่มเติม จากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจล่าสุดที่ทางภาครัฐบาลได้มีมติคณะรัฐมนตรีออกมาจนถึงเดือนธันวาคมนะครับ เงินในส่วนนี้จะได้รับเพิ่มกันอีก 500 บาท รวมเป็น เงินที่ท่านจะได้รับในส่วนที่ 1สำหรับผู้ที่มีรายได้เกิน 30,000 บาท แต่ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี แต่เดิมท่านได้รับ 200 บาท เดือนพฤศจิกายนวันที่ 1 ท่านจะได้รับ 200 บาท บวกเพิ่มเติมอีก 500 บาท รวมเป็น 700 บาท เงินส่วนนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ สามารถนำไปใช้รูดซื้อสินค้าที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ หรือร้านค้าที่ท่านเคยไปซื้อสินค้าหรือรูดซื้อสินค้าผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับวันที่ 1 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2563 เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเงินที่ท่านจะได้รับในส่วนที่ 2 ของวงเงินที่ท่านสามารถนำไปรูดซื้อสินค้าได้สำหรับในส่วนที่ 2 นี้ จะได้รับเงินคนละ 300 บาทตามที่ท่านได้เคยลงทะเบียนกับหน่วยงานรัฐไว้ว่ามีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีในส่วนนี้ท่านจะได้รับทุกเดือนอยู่แล้วนะครับผมเดือนละ 300 บาทและขออภัยนะครับผมและในส่วนที่ 2 เป็นส่วนของวงเงินเพิ่มเติมรับ 500 บาทนะครับจากโครงการล่าสุดที่มีมติคณะรัฐมนตรีออกมาเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจถึงเดือนธันวาคม 63 จะได้รับเพิ่มกันอีกคนละ 500 บาท รวมเงิน สำหรับผู้ที่จะได้รับในกลุ่มที่ 2 ก็คือผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีแต่เดิมท่านได้รับ 300 บาท และได้รับเงินเพิ่มเติมจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอีก 500 บาทรวม 300 บวก 500 เท่ากับเดือนพฤศจิกายน 63 กลุ่มที่ 2 ท่านจะได้รับ 800 บาทเงินในส่วนนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้สามารถนำไปใช้รูดซื้อสินค้าผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ และร้านค้าทุกร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการหรือเอาง่ายๆร้านค้าที่ท่านเคยไปซื้อสินค้าและ รูดซื้อสินค้าผ่าน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านเหมือนเดิมนั่นแหละครับผมแต่ ในส่วนที่ 1 ก็คือผู้ที่รับ200ปกติ ก็จะได้รับ500บาทรวมเป็น700บาท และผู้ที่เคยได้รับ300ปกติเดือนพฤศจิกายนวันที่ 1 ก็จะได้รับเพิ่มเติมกันอีก300บวก500เป็น800บาทสำหรับส่วนนี้มันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับอย่างงนะครับผมต่อไปนะครับ เป็นการได้รับเงินเพิ่มเติมกันอีกในวันที่ 18 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2563 สำหรับวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้นะครับท่านจะได้รับเงินคืนค่าใช้ไฟฟ้าไม่เกินครัวเรือนละ230 บาทแต่สำหรับผู้ที่จะได้รับเงินคืนในส่วนนี้ท่านจะต้องทำตามกฎและหลักเกณฑ์ที่รัฐได้กำหนดไว้มีดังต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือท่านจะต้องเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและท่านจะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์คืนเงินค่าไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือการไฟฟ้านครหลวง แต่ท่านจะต้องใช้ไฟฟ้าต่อครัวเรือนไม่เกินครัวเรือนละ230 บาทและท่านจะต้องชำระค่าไฟไปก่อนนะครับ ตั้งแต่เดือน ตุลาคมที่ผ่านมาและจะต้องลงทะเบียนด้วยวันที่ 18 พฤศจิกายนรัฐบาลก็จะคืนเงินตรงส่วนนี้ให้หรือเข้าสู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่าน 200 ไม่เกินนะครับผมไม่เกิน 230 บาทตามที่ท่านจ่ายจริง สมมุติท่านใช้ไป 220 บาทและท่านได้จ่ายไปแล้วในเดือนตุลาคมรัฐก็จะ โอนเงินในส่วนนี้คืนกลับมาเข้าสู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านและที่สำคัญที่สุดเงินในส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดก็ได้ผ่านตู้ ATM ของทางธนาคารกรุงไทยทุกตู้ที่มีอยู่ทั่วประเทศไทยหรือท่านจะนำเงินในส่วนนี้ไปใช้รูดซื้อสินค้าผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ เซเว่นโลตัสบิ๊กซีซีเจและทุกร้านค้าที่รับรูดบัตรนะครับเพราะเงินในส่วนนี้ไม่เกี่ยวกับเงินในส่วนที่รูดซื้อสินค้าแต่อย่างใดนะครับผมมันคือเงินคนละส่วนกันนะครับ แต่อย่าลืมนะครับที่สำคัญก่อนที่ท่านจะได้รับเงินตรงส่วนนี้ท่านจะต้องลงทะเบียน ถ้าใครที่อยู่หรือใช้ไฟฟ้าในเขตกทมนะครับให้ลงทะเบียนกับการไฟฟ้านครหลวงเตรียมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประจำตัวประชาชนบิลค่าไฟโทรไปแจ้งลงทะเบียนได้ที่เบอร์ 1130 แต่ถ้าใครที่ใช้ไฟฟ้าอยู่ในเขตต่างจังหวัดให้เตรียมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชาชน แล้วก็บิลค่าไฟให้โทรไปลงทะเบียนได้ที่เบอร์ 1129 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการรับเงินวันที่ 18 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2563 อีกเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นการรับเงินคืนค่าน้ำประปาแต่ท่านจะต้องใช้น้ำประปาไม่เกินครัวเรือนละ100 บาทต่อเดือนเท่านั้นท่านถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินตรงส่วนนี้ และสำหรับการใช้น้ำประปา100 บาทนั้น ผมขอแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับการได้รับสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟและค่าน้ำประปาท่านก็จะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์รับเงินคืนกันด้วยนะครับผมครัวเรือนละไม่เกินถ้าค่าไฟก็ไม่เกินครัวเรือนละ230ถ้าค่าน้ำประปาก็ต้องไม่เกินครัวเรือนละ100 บาทและจะต้องชำระเงินไปก่อนนะครับ สำหรับการรับเงินคืนค่าน้ำประปา ในส่วนของการประปานครหลวงให้ติดต่อในเขต ผู้ใช้น้ำประปานะครับผมก็คือในเขตของการประปานครหลวงและสำหรับ การคืนเงินค่าน้ำประปาในส่วนของภูมิภาคก็ให้ติดต่อในส่วนของ การใช้น้ำประปาในส่วนของการประปาส่วนภูมิภาคแต่อย่าลืมนะครับ จะต้องลงทะเบียนรับเงินคืนด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำหรือค่าไฟนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับผมก็คงคิดว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับรับเงินคืนกันตั้งแต่ รับเงินกันตั้งแต่เดือน พฤศจิกายนเนี่ยหมายความว่าวันที่ 1 ได้รับเงินค่ารถเมล์ค่ารถไฟ หรือรถไฟฟ้าหรือบขส.นะครับ500 บาทนะครับผมต่อวงเงินและซื้อก๊าซหุงต้มได้อีก45 บาทต่อ3คนขอโทษนะครับต่อ45 บาทต่อคนต่อ3เดือนนะครับและวันที่1นะครับก็ได้รับเงินสำหรับผู้ที่ได้ลงทะเบียนว่ามีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทก่อนหน้านี้ได้รับ200ก็จะได้รับเพิ่มอีก500รวมเป็น700 บาทและผู้ที่ได้ลงทะเบียนไว้ว่ามีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทก่อนหน้านี้เคยได้รับ300ก็จะได้รับเพิ่มอีก500รวมเป็น800 บาทนะครับและ เงินคืนค่าไฟคนละไม่ครัวเรือนละไม่เกิน230 บาทแต่อย่าลืมนะครับ ลงทะเบียนรับคืนเงินได้ที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้านครหลวงโทร1130เพื่อลงทะเบียนรับเงินคืนค่าไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโทรไปที่เบอร์1129เพื่อรับเงินคืนในวันที่18ด้วยนะครับและเงินในส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดก็ได้หรือรูดซื้อสินค้าก็ได้นะครับและอย่าลืมเงินคืนค่าน้ำประปาอีกครัวเรือนละไม่เกิน100 บาทและจะต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์เงินคืนด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารในเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2563 ที่ทางช่องรายการ IT มีสาระได้รวบรวมและได้นำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมและแฟนๆช่อง IT มีสาระได้รับชมกันเพื่อเป็นประโยชน์และเป็นความรู้สำหรับท่านใดที่รับรู้รับทราบข้อมูลข่าวสารแล้วผมก็ขออภัยด้วยนะครับแต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับรู้รับทราบข้อมูลข่าวสารแบบนี้หรืออาจจะได้รับรู้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ผิดพลาดและคลาดเคลื่อนมาจากที่อื่นท่านก็สามารถนำข้อมูลข่าวสารจากทางช่องรายการ IT มีสาระไปเปรียบเทียบและอ้างอิงจากสิทธิ์ที่ท่านได้รับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้เลยนะครับสำหรับการได้รับสิทธิ์นั้นบางท่านอาจจะได้รับสิทธิ์ที่ไม่เหมือนกันตามบัตรที่ทางภาครัฐได้ทำออกมา2แบบนะครับในส่วนของ บัตรที่ทำออกมา2แบบอันนี้ ผมคงไม่ต้องชี้แจงรายละเอียดอะไรนะครับผมเพราะว่าถ้าท่านเคยได้รับสิทธิ์แล้วก็จะเป็นไปตามรายละเอียดที่ผมแจ้งไว้แต่ถ้าท่านยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ก็สามารถทำตามรายละเอียดที่ผมได้แจ้งไว้อีกเช่นเดียวกันนะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารล่าสุดประจำเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2563 ที่ผมเรียบเรียงข้อมูลนำมาแจ้งให้กับแฟนๆได้รับชมกันก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารดีๆและที่สำคัญท่านใดที่รอคอยการทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็อย่าลืมถ้ามีข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงในการเปิดทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ผมจะรีบนำข้อมูลมาลงนำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ